สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thawornwadee creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick แล้วก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำสำหรับคนที่ต้องการแก้ไขไฟล์ pdf ในโทรศัพท์มือถือนะครับ โทรศัพท์ที่ผมใช้ตอนนี้นะครับเป็นโทรศัพท์มือถือ Samsung นะครับ แอปที่ใช้นะครับมีชื่อว่า pdf editer นะครับก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเราดาวน์โหลดแอปมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การเปิดแอปนะฮะแล้วก็เปิดขึ้นมา มันจะมีโฆษณานิดนึงนะครับในแอปถ้าเราใช้ฟรีนะครับ ถ้าเรามีการซื้อในแอปเนี่ย มันก็จะตัดโฆษณาออกไป แต่เพียงแค่เราทดลองใช้เนี่ยเรายังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ เราก็เปิดไฟล์ pdf นะครับ ที่เพื่อนเราส่งมาให้ทาง ไลน์ หรือเรามีไฟล์ pdf ที่ต้องการแก้ไขนะครับ มันก็สามารถเปิดไฟล์ pdf ดูได้ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ด้วย อย่างเช่นเราต้องการจะเพิ่มลายเซ็นนะครับ หรือว่าเพิ่มข้อความอะไรต่างๆนะครับ อย่างเช่นผมจะใส่ลายเซ็นเข้าไปนะ ชึบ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 อ่านะครับ อันนี้สมมุติว่าทุกคนก็เซ็นลายเซ็นของตัวเองนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนนะครับ เอาลายเซ็นเนี่ยไปวางไว้ยังตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ อย่างเช่นเเราต้องการเซ็นลายเซ็นแล้วก็ส่งเอกสารอะไรประมาณนี้นะครับ เซ็นนะครับ วางหรือต้องการจะเขียน tick mark อะไรต่างๆนะครับ ได้หมดนะครับ ข้อความก็สามารถใส่ได้นะเทคนะครับ ต้องการจะแก้ไขข้อความอะไรตรงไหนใน pdf นะฮะ มันก็จะเป็นการแก้ไขข้อความกรอกข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ สามารถทำได้ในมือถือเลยนะครับ ปกติเราจะทำในคอมใช่ไหมพวกไฟล์ pdf อะไรต่างๆเนี่ย อันนี้เราก็สามารถทำได้ในมือถือได้เลยนะครับ ใส่ข้อความได้นะครับ แล้วอีกเราต้องการจะแก้ไขทำยังไงนะครับ ไฟล์ pdf ที่มันมีอยู่แล้ว เราก็สามารถ delete ข้อความได้ด้วยนะนะครับ เรากดคลุมไปเลย แล้วก็กด delete text นะครับ มันจะหายไปเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ แค่นี้นะครับ วิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน pdf editer นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ อันนี้ก็มีสามารถแชร์ไฟล์แล้วก็ Open ไฟล์อื่นได้ด้วยนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนได้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ